ย้อนดูพายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทบไทยมาแล้วกี่ลูก แล้วทำไมไทยเผชิญฝนตกหนักมากขึ้นในช่วงนี้ เราอาจได้ยินข่าวเรื่องพายุมากมายที่เข้ามากระทบประเทศไทยในปีนี้ จนทำให้เกิดฝนตกมากมายในหลายพื้นที่ และตามมาด้วยน้ำท่วมและดินถล่ม จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต และที่ผ่านมามีพายุอะไรบ้างที่เข้ามากระทบประเทศไทย พายุแรกที่ส่งผลกระทบต่อไทยคือพายุอูติบ เกิดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า มิถุนายน โดยช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า มิถุนายน พายุไม่เคลื่อนเข้าไทยโดยตรง แต่เสริมกำลังมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้น ส่งผลให้บางพื้นที่ของภาคอีสานตอนตะวันออกมีฝนตกหนักต่อมาช่วงปลายเดือนสิงหาคม ไทยเผชิญกับพายุคาจิกิ ก่อตัวขึ้นในทะเลจีนใต้ เคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบน ก่อนจะอ่อนกำลังลงเข้าสู่ไทยวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สร้างผลกระทบรุนแรงในภาคเหนือและอีสาน เกิดน้ำท่วมและดินถล่มหลายพื้นที่ มีผู้เสียชีวิต ห้า ราย สูญหาย เจ็ด ราย ไม่กี่วันต่อมาไทยก็ต้องเจอเข้ากับพายุหนองฟ้า ส่งผลกระทบไทยช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายน ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายลุ่มน้ำใหญ่ สร้างความเสียหายต่อพื้นที่เกษตรกรรมอย่างหนักในจังหวัดเพชรบูรณ์และพิษณุโลก ปิดท้ายฤดูฝนคือไต้ฝุ่นบัวลอย โดยช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน ศูนย์กลางพายุขึ้นฝั่งเวียดนาม และอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนเหนือสปป.ลาว แม้ไม่ได้เข้าสู่ไทยโดยตรง แต่กลับเสริมกำลังร่องมรสุมให้รุนแรง ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักครอบคลุมภาคเหนือ กลาง อีสาน และตะวันออก เกิดน้ำท่วมใน สิบเจ็ด จังหวัด กระทบประชาชนกว่า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน คน และมีผู้เสียชีวิต เจ็ด ราย ถือเป็นพายุที่สร้างผลกระทบรุนแรงที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเห็นได้ว่าไม่มีพายุใดเข้าไทยโดยตรง ทุกลูกกระทบแบบอ้อม ผ่านการเสริมมรสุมและการเคลื่อนตัวผ่านเวียดนามและลาว ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงไม่แพ้กัน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอีกปีที่ไทยต้องเผชิญฝนตกหนักมากขึ้น และเสี่ยงเกิดอุทกภัยหนัก ซึ่งมักมีสาเหตุเกิดจากปริมาณพายุหมุนเขตร้อนเพิ่มขึ้น ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝน มีการคาดการณ์ว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ไทยประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูก ซึ่งมากกว่าปกติ ต่อมาเป็นสภาพอากาศที่แปรปรวนช่วงต้นปี พายุฤดูร้อนที่เกิดในช่วงเปลี่ยนฤดูทำให้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง และลูกเห็บ ซึ่งเป็นลักษณะอากาศแปรปรวน และสภาวะเอนโซเป็นกลาง เป็นการเข้าสู่สภาวะเป็นกลางของปรากฏการณ์เอลนิโยและลานิญา ทำให้ฤดูฝนมีแนวโน้มกระจายตัวดีและมีปริมาณฝนใกล้เคียงหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย ทั้งนี้เดือนตุลาคมยังอยู่ในปลายฤดูฝน ร่องมรสุมสามารถพาดผ่านไทยได้ ขณะที่มีสัญญาณการก่อตัวของพายุใหม่ในทะเลจีนใต้และแปซิฟิก แม้ขณะนี้ยังไม่เห็นเส้นทางที่จะเข้าสู่ไทยโดยตรง แต่หากเคลื่อนเข้าสู่เวียดนามหรือลาว ก็ยังมีโอกาสทำให้ไทยตอนบนเผชิญฝนตกหนักได้อีก